ขายตัดให้ก่อนเก็บงานแล้วกัน คันนี้มาพร้อมกับฝาโปรงหน้าคาร์บอนงาน pure ไฟหน้าแปลงเป็น minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight กระจังหน้า 3 มิติ ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง ด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กใบพัด 20 นิ้วนะ ยางปี 21 ยังใช้ได้อยู่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาด4บานภาษีเต็ม ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ ตัวนี้บันไดข้างยังไม่มีนะ ด้านท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลังไฟถึง3ปัดฝนหลัง กล้องมองหลังให้ด้วย ทับทิมให้ด้วยคู่หนึ่ง มาดูภายใน ส่วนภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 245,000 กิโล ไมล์ไม่เยอะไม่น้อย คอนโซล เนียนๆ ไม่มีริ้วรอย Defi บูหน้าน้ำมันพวงมาลัย Nardi ลายเซ็นก้านยก จอ DVD บินเดิมจากโรงงานมีระบบ navigator ด้วย แสดงผลของแอร์เป็นแบบดิจิตอลใช้งานได้ง่ายแบบนี้ คันนี้เกียร์ธรรมดานะ 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังดีเซล1ช่องกระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ เบาะเป็นหนังสีครีมเดิมโรงงานแบบปรับไฟฟ้านะ ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด แถว 2 แถว 3 สมบูรณ์พร้อมใช้งาน มาพร้อมกับจอกลางและแอร์ราวเย็นช่องโดยสารแน่นอน ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้ไล่ข้างเต็มระบบ เครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยยุ่งหัวฉีดเดิมหม้อน้ำอลูมิเนียมพัดลมไฟฟ้า 2 ตัว ระบบเบรก ABS อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ราคานี้ ไม่มีอีกแล้ว 359,000